มาติดตามบิ๊กวอร์ผ่าโลก แกร่งพร้อมลุย ปูตินฟันธงศึกยูเครนยาวไม่ระดมพลเพิ่ม ช่วยดอนบาสสำเร็จคือชัยชนะ พร้อมชนศัตรูทุกรูปแบบ ท่ามกลางกระแสข่าวปั่นของตะวันตกว่ารัสเซียเพลี่ยงพล้ำจะต้องระดมพลอีกนับล้าน ประธานาธิบดีปูตินได้มีการออกมาพูดในการประชุมสภาชัดเจนว่าไม่มีการระดมเพิ่มแต่อย่างใดที่ระดมมาก่อนหน้านี้ สามแสน นายเพียงพอแล้ว ทั้งประเมินว่าปฏิบัติการพิเศษในยูเครนอาจใช้เวลานาน แต่รัสเซียได้รับชัยชนะครั้งสำคัญแล้วในการปลดปล่อยดอนบาสจากการปราบปรามทำลายล้างของระบอบปกครองของเคียฟและการประกาศจะปกป้องประชาชนที่ลงประชามติขอร่วมกับรัสเซียทั้งสี่ภูมิภาคอย่างถึงที่สุด วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่า ประธานาธิบดีปูตินฟันธงชัดว่าปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอาจดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง เขากล่าวในการประชุมกับสภาประชาสังคมและสิทธิมนุษยชนในวันพุธที่ผ่านมาตอบคำถามเกี่ยวกับระยะเวลาของการสู้รบที่ทวีความรุนแรงขึ้น ปูตินกล่าวว่าการบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหมดนั้นต้องใช้เวลา แต่เราได้รับชัยชนะครั้งใหญ่หลายรายการแล้ว เขายืนยันว่าความขัดแย้งเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เมื่อสหรัฐสนับสนุนการรัฐประหารในเคียฟ มอสโกไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากเข้าแทรกแซงในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อปกป้องสาธารณรัฐดอนบาส ซึ่งประกอบไปด้วยโดเนสและลูฮันส์ซึ่งลงมติให้เข้าร่วมกับรัสเซีย พร้อมกับภูมิภาคเคอร์ซอนและซาโปริเซียส่วนใหญ่ ประธานาธิบดีกล่าวว่าแน่นอนว่าดินแดนใหม่เหล่านี้เป็นผลประโยชน์ที่สำคัญสำหรับรัสเซียที่จะทำให้เข้าถึงทะเลอาชอฟ ซึ่งตอนนี้มันเป็นทะเลภายใต้ของสหพันธรัฐรัสเซียแล้ว ที่สำคัญที่สุดผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น แสดงในการลงประชามติว่าพวกเขาต้องการอยู่ในรัสเซีย และรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเรา ปูตินกล่าวย้ำว่าตอนนี้พวกเขาอยู่กับเราหลายล้านคน และนั่นคือผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้นำรัสเซียยังกล่าวด้วยว่ามีผู้นำยุโรปตะวันตกที่คัดค้านปฏิบัติการทางทหารเงียบที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ เมื่อเขาย้ำเตือนว่ารัสเซียควรรับประกันกระบวนการสันติภาพในยูเครนตั้งแต่ปีนั้น ทำให้ผู้นำสหภาพยุโรปได้เข้าร่วมเจรจายุติความวุ่นวายในไมดานอย่างสันติก่อนที่กลุ่มลัทธิสุดโต่งที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐจะยึดอำนาจอย่างรุนแรงในเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนั้น ซึ่งต่อมาฝรั่งเศสและเยอรมนีได้มีการเจรจาหยุดยิงระหว่างเคียฟและสาธารณรัฐดอนบาสในมินสก์เมืองหลวงของเบลารุส แต่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อสนับสนุนหรือส่งเสริมจริงจัง เป็นเพียงการซื้อเวลาที่ปัญหาที่แท้จริงยังไม่ได้รับการแก้ไข เรื่องนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาอดีตประธานาธิบดียูเครนในช่วงเวลานั้นคือปยอยโปโรเชนโกยอมรับอย่างเปิดเผยว่าการยอมหยุดยิงเป็นกลยุทธ์เพื่อซื้อเวลาเพื่อให้เคียฟสามารถสร้างกองทัพขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาทางทหารได้นั่นคือตั้งใจทำลายชาวรัสเซียในดอนบาสต่อไปนั่นเองทั้งดอนบาสและพลเมืองยูเครนมีเชื้อสายรัสเซียทนมาถึง แปด ปีกับการปราบปรามทำลายล้างจากกลุ่มสุดโต่งเคียฟจนไม่นานนี้ครั้งที่ประธานาธิบดีปูตินพบปะบรรดาแม่ของทหารในวันแม่แห่งชาติถึงกับมีการเอ่ยปากว่าตัดสินใจช่วยดอนบาสช้าเกินไปทำให้ดอนบาสบอบช้ำและยืนยันว่านับแต่นี้จะดูแลปกป้องประชาชนทั้งสี่ภูมิภาคที่ลงประชามติร่วมกับรัสเซียให้ดีที่สุดเท่าเทียมกับประชาชนรัสเซียทั่วไปด้านกำลังพลที่สื่อตะวันตกโหมกระแสว่ารัสเซียจะระดมทหารนับล้านปั่นกระแสต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ก่อนการประชุมสภาของรัสเซียเรื่องนี้ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่ากำลังพล สามแสน นายที่ระดมเมื่อเร็วๆนี้เพียงพอแล้วครึ่งหนึ่งยังคงอยู่ในกองหนุนครึ่งหนึ่งยังฝึกอยู่ที่รบอยู่ในแนวหน้าเป็นกองกำลังอาสาสมัครร่วมกับท้องถิ่นที่สู้เพื่อแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองอย่างห้าวหาญ ปูตินกล่าวว่าในบรรดา หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในกลุ่มการสู้รบนั้นมีเพียงครึ่งเดียวนั่นคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่เป็นหน่วยแนวหน้าส่วนที่เหลืออยู่ในแนวที่สองหรือสามโดยหลักแล้วปฏิบัติหน้าที่ของกองทหารรักษาดินแดนหรืออยู่ระหว่างการฝึกเพิ่มเติมในความเป็นจริงนักเรียนดอนบาสบางคนที่ต่อสู้มาหลายปีกำลังอยู่ในกระบวนการรวบรวมรายชื่อเพื่อที่พวกเขาจะได้เรียนต่อให้จบให้หยุดพักเข้าร่วมการสู้รบไปก่อนก่อนหน้านี้โฆษกเครมลินดมิทรี เปสคอฟเรียกร้องให้ประชาชนอย่าเชื่อคำกล่าวอ้างที่ว่าจะมีการเรียกตัวกองหนุนเป็นครั้งที่สองเป็นข่าวเท็จที่ต้องการปั่นกระแสความตื่นตระหนกกับประชาชนขอให้ฟังข่าวจากทางการรัสเซียเท่านั้น ในภาคสนามรบในพื้นที่สหรัฐได้มีการอนุมัติจะส่งขีปนาวุธไฮมาร์สให้ยูเครนจำนวนมากแต่กองทัพได้มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่ที่สามารถทำลายขีปนาวุธตัวนี้ได้อย่างง่ายดายจึงเห็นว่ากองกำลังรัสเซียสามารถทำสถิติทำลายไฮมาร์สในทุกพื้นที่ที่สู้รบและมีรายงานของกลาโหมในที่ประชุมอย่างต่อเนื่อง สหรัฐได้มีการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากให้กับยูเครนคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์จากข้อมูลของกระทรวงกลาโหมสหรัฐณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน วอชิงตันให้คำมั่นที่จะสนับสนุนเคียฟด้วยไฮมาร์สจำนวน สามสิบแปด กระบอกและเครื่องกระสุนที่เกี่ยวข้องเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วเพนตากอนได้ทำสัญญามูลค่า สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สำหรับการผลิตเครื่องยิงจรวดไฮมาร์สให้กับบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินเพื่อตอบสนองความต้องการเร่งด่วนในการสนับสนุนกองทัพสหรัฐและพันธมิตรต่างประเทศของวอชิงตันข้อตกลงดังกล่าวคาดว่าจะเสร็จสิ้นในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และแน่นอนรัสเซียไม่หวั่นส่งมาเท่าไหร่ก็ทำลายให้สิ้นซากอีกนั่นเอง
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำทำจากมันญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวา นุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ หนึ่งห่อขนาด สามร้อย กรัม ในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ หก ห่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท